ขอส่งความรู้สึก ของหัวใจ และความปรารถนาดี ให้กับ พวกเราทุกคน นี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่เราจะต้องกลับมา เข้มแข็ง และทรงพลัง เป็นช่วงเวลาที่เรากลับมา ที่เราจะต้องกลับมารักตัวเองอย่างหมดหัวใจ เป็นช่วงเวลาที่เราจะรักและศรัทธาในชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญ เรา จะต้องก้าวเดินต่อไป บนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ สู่ความสำเร็จ ที่คู่ควรกับเรา กระบวนการของ META-tune วาร์ปได Experience คือคำตอบ ที่จะทำให้เราสามารถค้นพบศิลปะ หรือวิธีการล้ำเลิศ ที่จะใช้ชีวิตที่สุดยอดที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้